ครับ สวัสดีครับ ผมทอน Product Genius นิสสันชอยละวันนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมทอนจะพาไปแนะนำนะครับ ทักษะ 6 จุดการขายของเจ้านิสสันอเมร่าว่ามีอะไรกันบ้าง 6 จุดการขายนะครับในตัวอเมร่าตัวนี้เลยนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่1นะครับผมเป็นมุมด้านหน้า 45 องศานะครับผมก็อยากจะให้อธิบายเกี่ยวกับกระจังหน้าของนิสสันนะครับที่เป็นV-Motion นะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวนิสสันนะครับผมก็อยากให้เซลล์อธิบายว่าเอกลักษณ์ของนิสสันนะครับดีไซน์นะครับรูปลักษณ์สวยงามอรรถประโยชน์ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าที่กว้างนะครับผมระบายอากาศเข้าไปในห้องเครื่องยนต์นะครับผมเพื่อลดความร้อนในเครื่องยนต์ได้นะครับผม นะครับผมแล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับผม ด้านหน้าตัวนี้อเมร่าของเราจะเป็นไฟแบบ LED นะครับผมก็คืออย่างที่ที่ปรึกษาการขายเรารู้อยู่แล้วเป็น LED นะครับผมคือ 1 มัน ให้ลำแสงที่พุ่งนะครับผมให้ลำแสงที่พุ่งแล้วก็ตัวนี้จะมีการ เรียกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายให้แสงที่สว่างนะครับผมการดูแลง่ายนะครับผมแล้วก็ อายุการใช้งานนะครับผมก็คือเรียกว่า ความร้อนมันน้อยกว่าหลอดทั่วไปนะครับผมที่เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับผมแล้วก็ รถที่ลูกค้าบอกโคมเหลืองโคมเหลืองนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับจะช่วยลดให้โคมเหลืองน้อยลงได้เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟ LED จะให้ความร้อนที่น้อยนะครับผมก็ สัญลักษณ์นิสสันก็ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับผมก็จะมีตัวพวกเรดาร์ความปลอดภัยฝังอยู่ในนี้นะครับผมเรื่องความปลอดภัยเดี๋ยวก็ไปอธิบายรถ อธิบายให้ลูกค้าในจุดที่2นะครับผม สำหรับในจุดที่2นี้นะครับผมจะเป็น ที่นั่งฝั่งคนขับนะครับผมเวลา เซลล์นะครับอธิบายให้ลูกค้านะครับเวลาเปิดนะครับพยายามจะดูลูกค้าแล้วก็เรื่องของการเปิดประตูนะครับจับตรงนี้แล้วก็จับด้านบนนะครับผมเปิดตรงนี้เพื่อหนึ่งเผื่อโดนลูกค้านะครับผมเปิดลักษณะนี้นะครับผม เปิดให้ลูกค้าแล้วก็หนึ่งเลยเชิญลูกค้าเข้าไปนั่งนะครับผมเชิญลูกค้าเข้าไปนั่งอันดับแรกที่ที่ปรึกษาการขายจะต้องอธิบายก็คือ1จะเป็นมุมด้านนี้ก่อนเลยนะครับผมมุมด้านนี้ก็คืออธิบายเกี่ยวกับ ขึ้นลงของกระจกตัวล็อกนะครับผมการปรับกระจกนะครับด้านซ้ายด้านขวาว่าเรามีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เชิญลูกค้าเข้าไปที่ตัวรถ ลองขึ้นไปนั่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ตัวนี้ก็คือช่วงที่เราจะแนะนำตัวนี้นะครับผมก็คืออยากให้ที่ปรึกษาการขายนะครับผมก็คือให้เกียรติลูกค้านิดนึงก็คือย่อตัวลงเพื่ออธิบายนะครับผมต่างๆนะครับอธิบายเกี่ยวกับหน้าจอ TFT หน้าปัดเลื่อนไมล์นะครับ เกียร์ของเรานะครับผมที่เป็น CVT เป็นแบบ D-Step นะครับ Multifunction ที่เกิดขึ้นในพวงมาลัยนะครับผมอธิบายความปลอดภัยแล้วก็เตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเปิดหน้าจอให้คุณลูกค้าดูได้เลยนะครับแล้วก็พาคุณลูกค้าไปดู พวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็อธิบาย ว่าการใช้งานมันเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วก็ เบาะที่คุณลูกค้านั่งเป็นแบบ Zero Gravity อธิบายให้คุณลูกค้า ดูด้วยว่าการนั่งของเรามันเป็นแบบโอบกระชับนะครับผม ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุดที่3นะครับผมจุดที่3นี่ก็จะอธิบายเกี่ยวกับลูกค้าให้คุณลูกค้าฟังว่าเรื่องเครื่องยนต์นะครับผมก็ เปิดฝากระโปรงให้คุณลูกค้าดูนะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่มันเป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะครับประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรนะครับผมเป็นเครื่องมันพันเทอร์โบนะครับแล้วก็ อธิบายเทคโนโลยี กระบอกสูบนะครับที่เป็นเทคโนโลยี เมโลบอนนะครับที่มีสารเคลือบนะครับ กระบอกสูบอยู่ข้างในครับ รถคันนี้เป็น3สูบนะครับผมเคลือบสารพิเศษก็คือเมโลบอนนะครับผมลดการเสียดสีลดความร้อนนะครับผมเพื่อความประหยัดน้ำมันนะครับเทคโนโลยีนี้อธิบายไปเลยว่าเป็นเทคโนโลยีเดียวกับ นิสสัน GTR รถราคา 4-5 ล้านนะครับอยู่ในรถราคาแค่นี้เองมินิแค่นี้ราคามินิแค่นี้เองอธิบายเกี่ยวกับเทอร์โบนะครับผมเครื่องเล็กแต่มีเทอร์โบช่วยให้ความแรงนะครับผม100 แรงม้านะครับผมก็คือให้ความแรงให้ความประหยัดด้วยนะครับอธิบายคุณลูกค้าไป ในนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับเป็น D-Step ให้ลูกค้าขับสนุกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อธิบายเรื่องของเหลวว่าตัวนั้นเป็น ที่ฉีดน้ำฝน เป็นเกี่ยวกับเบรกอย่างเงี้ยครับก็อธิบายให้คุณลูกค้าได้เลยน้ำหม้อน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแจ้งลูกค้าไปว่าด้านในนี้จะมีเรดาร์เซ็นเซอร์นะครับผมเป็นเรดาร์การเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็ระบบเบรกฉุกเฉินให้คุณลูกค้านะครับมันก็จะอยู่ในช่วงด้านหน้าทั้งหมดเลยจะเป็นจุดที่3นะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่4จุดที่4ก็คือเป็นที่นั่งฝั่งผู้โดยสารนะครับก็หนึ่งก็อธิบายเกี่ยวกับอาจจะมีกล้องรอบคันนะครับผมตัวนี้จะมี MOD ด้วยนะครับผมก็เปิดให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะครับผมเปิดลักษณะนี้เหมือนเดิม ก็อธิบายเกี่ยวกับการนั่งที่สะดวกสบายนะครับ ช่องเก็บวางแก้วที่มีให้เยอะในรถอเมร่าคันนี้นะครับแล้วก็เชิญลูกค้าขึ้นนั่ง ก็จะพอเชิญลูกค้า ขึ้นนั่งก็จะให้ตัวนี้อันดับแรกเลยก็ นะครับก็จะแจ้งลูกค้าเกี่ยวกับหน้าจอนะครับผมตัวนี้ที่มีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ตัวอธิบายเกี่ยวกับกล้องรอบคันให้คุณลูกค้าเห็นนะครับเปิดกล้องรอบคันให้คุณลูกค้าดูมี MOD ตรวจจับวัตถุการเคลื่อนไหวนะครับตัวนี้ก็อธิบายให้ลูกค้าได้เลยนะครับผม พออธิบายตรงนี้เสร็จแล้วก็ ให้ลูกค้าลองนั่งลองใช้สัมผัสหน้าจอที่มันลื่นดูนะครับผมได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่5นะครับผมก็คือ อธิบายคุณลูกค้าให้ลูกค้าลองเข้าไปนั่งนะครับลองขึ้นนั่งดูนะครับว่าหนึ่งอธิบายว่าห้องโดยสารตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เราโฟกัสมากก็คือกว้างขวางของตัวนิสสันอเมร่านะครับหนึ่ง legroom headroom ที่ลูกค้านั่งแล้วสบายนะครับผมอัตราความสะดวกสบายเรามี USB ให้กรณีลูกค้ามีครอบครัว ต้องใช้ iPad หรือโทรศัพท์เล่นนะครับผมก็อธิบายให้ลูกค้าเลยเราสามารถเสียบชาร์จได้ขึ้นลงสะดวกสบายมีช่องเก็บแก้วด้วยนะครับในตัวนี้ก็คือเป็นตัว ห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับพยายามอธิบายให้ลูกค้าว่าตัวนี้กว้างขวางจริงๆนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นจุดที่6นะครับผมก็คือด้านท้ายแนะนำลูกค้านะครับผมเป็นไฟ LED นะครับผมอเมร่าของเรานะครับเป็นไฟ LED ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นในรุ่นตัวท็อป แจ้งลูกค้าไปได้เลยนะครับผม ข้อดีนะครับผมเป็นไฟ LED ก็คือที่อธิบายไปด้านหน้า LED ก็คือ 1 ความร้อนที่มันน้อยนะครับผมแล้วก็ให้ลูกค้าเปิดทางด้านท้ายความกว้างความลึก ของด้านท้ายนะครับผมแจ้งลูกค้าเลยลึกมากนะครับผมความจุ 423 ลิตรนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อธิบายให้ลูกค้าเกี่ยวกับ ยางอะไหล่นะครับผม1เพื่อลดน้ำหนักของตัวรถนะครับผมเทคโนโลยีที่ว่าคุณลูกค้าสามารถ ปะยางได้ตัวเองได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับอยากให้เซลล์นะครับแนะนำคุณลูกค้าคือกุญแจ keyless ของเราของนิสสันอเมร่านะครับกรณีลูกค้า ถือของถุงสัมภาระมานะครับ แล้วกุญแจอยู่ที่มือเปิดนะครับพอเปิดเข้าไปปุ๊บ วางของวางสัมภาระแล้ววางกุญแจเข้าไปด้วย แล้วปิดขึ้นมาปุ๊บ หลายๆค่ายจะปิดเลยนะครับแต่อเมร่าตัวนี้ปิดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาถ้ามีกุญแจอยู่ขั้นด้านใน อธิบายให้ลูกค้าเพราะตัวนี้อาจจะเป็นจุดของจุดขายของเราเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ของอเมร่าตัวนี้ก็จะมีเรดาร์เซนเซอร์นะครับผมซ้ายขวานะครับจับซ้ายขวา 20 เมตรกรณีที่ลูกค้าถอย อยากให้แนะนำว่า1กรณีที่ว่าลูกค้าจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อลูกค้าไปจอดในปั๊มเซเว่นในปั๊มแล้วกัน เซเว่นในปั๊มต้องจอดเอาหน้าเข้า นะครับเวลาถอยให้ลูกค้านึกภาพเวลาถอยจะมีรถด้านซ้ายรถด้านขวา นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอเมร่าคันนี้ด้านซ้ายด้านขวา 20 เมตรจะมีเรดาร์ตรวจจับให้เวลาลูกค้าถอยมาเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความมั่นใจในการถอยเมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวซ้ายขวามานะครับผมก็จะเตือนที่กระจกนะครับเป็นจุดอับที่เตือนจุดอับจุดบอดที่กระจกทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมก็คือฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ6จุดการขายของอเมร่าครับผม